ถามว่าแพงไหมก็เริ่มต้นที่350 บาทนะครับ350 บาทเนี่ยก็จะมีภาพมีกรอบให้นะครับ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีนะ จนถึงราคาสูงสุดของเราก็อยู่ที่ 3,500 บาทเท่านั้นเองนะครับ3,500 บาทเป็นแบบไหน นี่ฮะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นภาพที่ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มี องค์ประกอบภาพนะที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ ความสมบูรณ์ของภาพหรืออายุของกระดาษเนี่ยจะต้องสมบูรณ์ มากกว่า 95% นะครับ โอเคไหม นี่เป็นภาพแท้นะครับ เมื่อปีอะไรเอ่ย ตัวเลขเบอร์โทรศัพท์ 5 ตัวนะครับ ก็ อยู่ในช่วงยุค 2510 นะ โดยประมาณนะ 2515 โดยประมาณ นะครับ นิกสันเซตลิกนะฮะใหม่นี่ ใหม่ในยุคนั้นฮะเป็นป้ายแดงเลย เห็นไหมสภาพก็จะสวยกริบนะครับ แล้วก็จะมีขนาดที่ใหญ่ ไม่มีขาดนะครับ จะ ภาพดีอย่างนี้เราก็จะขายแม็กซิมัมที่ 3,500 บาทก็ถือว่าไม่แพงเนาะขนาดเล็กลดหย่อนลงมานะครับ ดูความยากง่ายนะครับ ในการหาในการ เข้าถึงหรือการเก็บรักษานะครับ ก็ลดหย่อนลงมาตามสัดส่วนนะครับ ภาพทุกภาพถูกเก็บมายาวนานกว่าครึ่งศตวรรษนะครับนี่มีเป็นแสนใบเป็นของสะสมไม่ใช่ของขายทุกอย่างถูกเก็บอยู่ในภาพสภาพสมบูรณ์นะครับคำว่าสะสม มันจะต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับแล้ววันนี้เราฟรีกรอบรูปเราฟรีค่าจัดส่งนะครับ จัดให้สวยงามนะครับ เผื่อใครที่จะเอาไปตกแต่งบ้านแต่งร้านแต่งกาลาดแต่งช็อปแต่งธุรกิจต่างๆออฟฟิศเนี่ยย่อมได้ครับ เนาะใครชื่นชอบรสนิยมแบบนี้ก็ทักทายมาสอบถามกันนะครับ สินค้ามีภาพเดียวเนาะหมดแล้วก็หมดเลยนะครับ เป็นของสะสมไม่ใช่ของขายไม่ใช่ของที่ไปหาซื้อมาเพื่อขาย